สวัสดีค่ะวันนี้นะคะวันจันทร์นะคะเด็กๆคะมาเจอกับครูแต้วนะคะวิชาภาษาไทยค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะเราจะทำหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะตัวพยัญชนะภาษาไทยนะคะออ่างค่ะฮอนกคู่คอควายแล้วก็สอสลาซึ่งเด็กๆเนี่ยเคยเขียนไปแล้วนะคะคือคอควายกับสอสลาแล้วก็ออ่างก็เคยแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาฝึกนะคะดูสังเกตนะคะว่าเด็กจะยังเขียนได้อยู่หรือไม่หรือเปล่านะคะโดยการทำแบบฝึกหัดนะคะวันนี้นะคะแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะคุณต้าก็เอาขึ้นกระดานแล้วนะคะก็จะมีออ่างค่ะนะคะแล้วก็ฮอนกฮูกนะคะแล้วก็คอควายแล้วก็สอสลานะคะอ่ะทีนี้เด็กๆมาดูนะคะเอ่อหน้านี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กเนี่ยเอ่อเขียนนะคะเอ่อตามรอยประนะคะแล้วก็ลากนะคะลากเส้นเนี่ยไปหาตัวพยัญชนะที่โจทย์กำหนดให้นะคะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเด็กๆอันดับแรกนะคะเราก็มาดูตัวแรกตัวแรกนะคะเราก็ฝึกเขียนตัวรอยประก่อนเลยนะคะตัวแรกออ่างนะคะออ่างคุณต้าบอกเด็กแล้วใช่ไหมวิธีการเขียนตัวพยัญชนะภาษาไทยเราต้องเริ่มจากอะไรคะหัวใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆก็เริ่มจากหัวเลยกลมๆนะคะแล้วก็ขีดลงมาแบบนี้แล้วก็โค้งขึ้นไปแบบนี้นะคะอ่ะแบบนี้นะคะทีนี้ยังไม่เสร็จค่ะเด็กๆเขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยช่วยนะคะลากเส้นไปหาหน่อยโดยโจทย์กำหนดมานะคะสองตัวคือฮอนกฮูกค่ะแล้วก็ออ่างนะคะเขาให้เด็กเนี่ยลากเส้นเด็กดูซิว่าออ่างแบบนี้หน้าตาเป็นแบบไหนนะเป็นแบบตัวนี้หรือตัวนี้คะตัวข้างล่างใช่ไหมคะเด็กๆก็ลากเส้นมาเลยนะคะลากจากรูปแล้วก็มาแบบนี้ค่ะเข้าไปที่ออ่างนะคะทีนี้มาดูตัวที่สองค่ะฮอนกฮูกนะคะเด็กๆก็เขียนเหมือนกับออ่างเลยค่ะแต่ที่มันแตกต่างนะคะคือจะม้วนหัวด้านบนใช่ไหมคะเด็กๆก็ทำหัวกลมๆลากลงมาโค้งแบบนี้นะคะแล้วก็ลากหาข้างบนตวัดขึ้นแบบนี้ค่ะทีนี้นะคะอันนี้เราเรียกว่าหอนกฮูกนะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าโจทย์กำหนดว่าให้ลากเส้นไปหาตัวพยัญชนะที่เราเขียนเมื่อกี้นะคะคือหอนกฮูกตัวไหนนะคะตัวนี้ออ่างค่ะตัวนี้ฮอนกฮูกค่ะเด็กว่าตัวไหนคะตัวนี้เด็กๆก็ลากมาเลยแบบนี้นะคะต่อไปค่ะเด็กๆนะคะมาดูตัวนี้ค่ะในสมุดของเด็กๆจะเป็นคอควายใช่ไหมคะเด็กๆดูนะคะคอควายเด็กก็ต้องเริ่มจากอะไรคะหัวอ่ะหัวกลมๆค่ะแล้วลากลงมานะคะแบบนี้แล้วก็ขีดโค้งขึ้นไปแบบนี้ลงมานะคะทีนี้เราก็มาดูตัวพยัญชนะค่ะโจทย์กำหนดให้มีคอควายกับสอสรานะคะเราจะลากยังไงเด็กๆก็ดูอันนี้ใช่ไหมคะ หรือว่าตัวนี้อ่ะตัวบนก็ลากไปโค้งขึ้นไปแบบนี้นะคะ ต่อไปตัวสุดท้ายค่ะสอสารานะคะ เด็กๆก็คล้ายๆกันไหมคะเด็กแต่แค่ต่างกันตรงมันไม่มีหางข้างบนนะคะอ่ะเด็กก็ลากหัวกลมๆค่ะ ลากลงมาแล้วก็โค้งขึ้นไป ยังไม่เสร็จนะคะสอสาราต้องเติมหางด้วยแบบนี้นะคะ มาดูตัวแรกค่ะ โจทย์กำหนดให้เอ่อลากเส้นนะคะ คอควายใช่ไหมคะ ไม่ใช่สอสาราใช่ไหมคะ ใช่เด็กๆก็ ลากมาเลย แบบนี้นะคะ เด็กๆคะตัวพยัญชนะทั้งหมดเนี่ยเด็กๆได้ผ่านการเขียนไปหมดแล้วนะคะ ถ้าเด็กได้ทำแบบฝึกหัดเนี่ยเราจะเขียนไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะจะต้องฝึกสังเกตนะคะ ว่าตัวไหนเรียกว่าอะไรนะคะ เด็กต้องฝึกท่องให้ได้นะคะ วันนี้นะคะครูแต้วฝากการบ้านหน้านี้ด้วยนะคะ เด็กๆ และอย่าลืมนะคะดูคลิปนะคะ ก่อนลงมือทำทุกครั้งนะคะ เด็กเพราะว่าบางครั้งนะคะครูแต้วตรวจการบ้านเนี่ยบางคนก็ทำผิดนะคะ เด็กๆต้องดูคลิปนะคะ แล้วก็ค่อยลงมือปฏิบัติด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ